สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียนวัดราษฎร์รังสรรค์ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงาน การเลี้ยงไก่ไข่สู่อาชีพสุจริตที่ยั่งยืน
ปัญหา 1. นักเรียนขาดวินัยในการรับผิดชอบต่อหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย 2. นักเรียนไม่ตระหนักถึงผลเสียของการขาดวินัยและความรับผิดชอบ 3. ครอบครัวต้องทำงานนอกบ้านจึงไม่มีเวลาจัดการเรื่องวินัยและความรับผิดชอบ 4. เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของนักเรียน เช่น เกม สื่อสังคมออนไลน์ค่ะ
สาเหตุ 1. ขาดวินัยและขาดความรับผิดชอบ 2. ไม่ตระหนักถึงผลเสียของการขาดวินัย 3. ขาดความเอาใจใส่จากผู้ปกครอง 4. แบ่งเวลาในการใช้สื่อสังคมออนไลน์ไม่เป็น
แนวทางการแก้ไข 1. จัดกลุ่มนักเรียนชั้นป.4 ถึงป.6 ให้ดูแลเล้าไก่ตามเวรที่ได้รับมอบหมาย 2. ใช้สื่อออนไลน์ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการเลี้ยงไก่ไข่ให้ชุมชนทราบ
เป้าหมายเชิงปริมาณ 100% ของนักเรียนโรงเรียนวัดราษฎร์รังสรรค์ ป.4 ถึงป.6 ได้เข้าร่วมโครงการ เชิงคุณภาพนักเรียนโรงเรียนวัดราษฎร์รังสรรค์สามารถนำหลักอิทธิบาท 4 ด้วยรูปแบบ กิจกรรม 3 PS2LS โมเดล ไปสู่การเลี้ยงไข่ไก่สู่อาชีพสุจริต
หลักธรรมคำสอนในหลวง คือ อิทธิบาทสี่ พื้นฐานแห่งความสำเร็จ ประกอบด้วย 1. ฉันทะ ความพอใจในการทำความดี 2. วิริยะ ความเพียรในการทำงาน 3. จิตตะ จิตที่ไม่ทอดทิ้งสิ่งที่ทำ 4. วิมังสา เห็นผลของความสำเร็จ คำสอนในหลวง ความรู้และคุณธรรม เป็นหลักฐานความดี เด็กทุกคนจึงต้องหมั่นการศึกษาอบรมให้พร้อมด้วยความรู้และคุณธรรม เพื่อเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ
ผลที่เกิดขึ้นจากการดำเนินโครงการ 1. นักเรียนมีระเบียบวินัย 2. นักเรียนมีความรับผิดชอบ 3. นักเรียนได้มีทักษะการประกอบอาชีพ ผลที่เกิดขึ้นกับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 100%
ต่อไปเราจะไปชมการเลี้ยงไก่ไข่ของโรงเรียนวัดราษฎร์รังสรรค์กันค่ะ
ไป
ไปชมกันเลย
ชมกันเลย
เลี้ยงไก่ไข่สร้างทักษะอาชีพ เฮ้